มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สมาคมฌกสอสมแจ้งยอดหักประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าป้าปอมีข้อมูลนะคะว่าสมาคมฌกสอสมนะคะ จะหักเท่าไหร่ในเดือนนี้ อยากรู้ติดตามป้าปอมาเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีข่าวใหม่จะได้มาแจ้งให้ทราบค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าปอเชื่อว่าป้าปอจะเป็นคนแรกที่มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ เพิ่งทราบมาสดๆร้อนๆเหมือนกันค่ะ สมาคมฌกสอสมประชุมวันนี้นะคะ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อจะรับรองสมาชิกว่ามีกี่คน มีผู้เสียชีวิตกี่คน แล้วก็แต่ละคนจะถูกหักเท่าไหร่นะคะ สมาคมก็แจ้งยอดผู้เสียชีวิตตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะ สมาคมได้รับเอกสารจากทายาทของสมาชิกผู้เสียชีวิต มีทั้งที่ส่งมาครบและไม่ครบนะคะ ส่วนที่ได้รับเอกสารครบและก็พร้อมจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบหก คนค่ะ สมาคมจะทำการหักคนละ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะคะ ทำให้สมาชิกฌกสอสมแต่ละคน ซึ่งก็จะมีทั้งอสสอสม เจ้าหน้าที่ แล้วก็คู่สมรสของสมาชิก รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสมาคมด้วยนะคะ คนที่สมัครเป็นสมาชิกทั้งหมดจะถูกหักคนละ สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทสามสิบหก สตางค์นะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะ จะหักในวันไหนก็จะหักในวันที่ค่าป่วยการออกนะคะ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับอสสอสมมีเงินผ่านบัญชีอยู่แล้วอย่าเพิ่งไปถอนนะคะ ส่วนคู่สมรสที่ไม่มีเงินผ่านบัญชีจะต้องเอาเงินไปใส่ไว้ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทสามสิบหก สตางค์นะคะ วันนี้ป้าปอก็ขอแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีแบนเนอร์ออกมาจะมาแจ้งแบบครบเต็มสูตรใหม่อีกทีนึง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ